เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนาตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายก่ายกองวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะพามาดูเรื่องแผนการสร้างทีมในซีซั่น 2020 ก่อนหน้านี้ประธานสโมสรอย่างโจเซฟมาเรียบาโตเมลออกมาประกาศชัดเจนว่ามีนักเตะอยู่ 7 คนที่จะไม่มีทางโดนโละทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นวันนี้นะครับทางเราขอบสนามจะพาทุกท่านไปเจาะลึกดูกันว่าทำไมไอ้7คนที่ว่าถึงต้องอยู่กับทีมต่อเริ่มจากคนแรกมาร์คอังเดรแทสเตเกนโกชาวเยอรมันที่มีพลังในการกระตุ้นและปลุกอารมณ์เพื่อนร่วมทีมจากเดิมที่เป็นแค่ตัวสำรองและเคยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานจนต้องผ่าตัดมาแล้วแต่ณปัจจุบันตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของบาร์เซโลนาและได้รับการยกย่องว่าเป็นนายทวารที่ดีที่สุดบนสังเวียนลาลิก้ายุคปัจจุบันถึงแม้ผลงานของบาร์ซ่าจะไม่ได้โอเคมากนักเมื่อซีซั่นที่เพิ่งจบไปแต่การลงเฝ้าเสา 36 นัดเสีย 36 ประตูเก็บได้ 14 คลีนชีตนับว่าไม่เลวเลยเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นผู้นำสมมุติถ้าเกิดไม่มีบุสเกตเคราดปิเก้แล้วก็มองว่าสเตเกนนี่แหละสามารถช่วย Messi ในการนำและดูแลน้องๆเพื่อร่วมทีมจนได้คนที่ 2 เนลสันเซเมโดค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไม่ใช่น้อยที่ชื่อของเซเมโดยังเป็นที่ต้องการของโจเซฟมาเรียบาโตเมลทั้งที่ตลอดซีซั่นที่ผ่านมานี่เป็นนักเตะที่เข้าข่ายว่าจะโดนสโมสรโละทิ้งมากที่สุดเพราะ3ซีซั่นที่ผ่านมานะครับไม่มีปีไหนที่เซเมโดทำผลงานได้เข้าตารักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นก็ยังไม่ได้แต่ทางสื่อต่างประเทศมองว่าตำแหน่งแบ็คขวาการหาตัวดีๆโหดๆแบบดานี่อัลเวสในยุคนี้ไม่ใช่งานง่ายดังนั้นบางทีการให้โอกาสและให้เวลากับเนลสันเซเมโดต่อไปเราอาจจะได้เห็นวิวัฒนาการดีๆจากตัวเขาก็เป็นได้นะครับคนที่ 3 เกลมองลองเล่ตั้งแต่ย้ายมาจากเซบียาเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับลองเล่ยังเล่นไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นักปัญหาอาการบาดเจ็บยังคงมีเห็นอยู่บ่อยๆแต่สาเหตุที่บาซ่านะครับเลือกเก็บเกลมองลองเล่เอาไว้อาจเป็นเพราะว่าอายุแค่ 25 ปียังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะมากมีพฤติกรรมกับวินัยที่โคตรเยี่ยมและก็ทำคุณประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่าซามูเอลอุมติตี้เขาเป็นคนที่สมควรได้ไปต่อกับบาซ่ามากกว่าเคราดปิเก้ที่อายุเยอะไปแล้วและลองเล่ก็เป็นคนที่ควรได้ไปต่อกับทีมมากกว่าซามูเอลอุมติตี้ที่เจ็บบ่อยยิ่งกว่าท่ามกลางข่าวลือที่ว่าบาซ่ากำลังต้องการเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่คนที่ 4 แฟรงกี้เดยองหลังฉายแววได้โดดเด่นสัสๆรวมไปถึงพรสวรรค์มากมายหลายด้านกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมมันทำให้บาร์เซโลนาต้องยอมทุ่มทุนถึง 75 ล้านยูโรเพื่อจะมาแลกกับลายเซ็นของแฟรงกี้เดยองเลยทีเดียวแต่สิ่งที่ต้องเจอในปีแรกของพี่แกก็คือฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอคงเส้นคงวาแม้ว่ารวมๆจะเล่นได้ไม่เลวก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับแฟรงกี้เดยองถือว่าเป็นนักเตะที่แววดีมีของเยอะซึ่งบาร์ซ่าควรเก็บเอาไว้ใช้งานเพื่ออนาคตเพราะถ้ายังจำกันได้ปี 2018 นะครับแฟรงกี้เดยองเป็นมิดฟิลด์ที่ดีสุดในศึก UCL และการมาของโรนัลด์คูมันที่ร่วมงานกันมาแล้วในแคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์กล้ารับประกันเลยครับว่ามันน่าจะช่วยงัดศักยภาพที่แท้จริงของเจ้าแฟรงกี้เดยองออกมาให้ได้ยลโฉมกันแน่ๆคนที่ 5 อุสมานเดมเบเล่ สำหรับคนนี้นะครับน่าจะเป็นคนที่สร้างความเซอร์ไพรส์ตกกระจายสุดๆแล้วนะครับหากบาร์ซ่ายังอยากเก็บเอาไว้ต่อเพราะตลอด3ปีที่ทุ่มเงินซื้อมาเนี่ยนะครับได้ลงเล่นไปน้อยมากๆเราไม่ได้บอกว่าพี่แกทำผลงานไม่ดีเพราะเดมเบเล่มักจะปล่อยของออกมาเห็นเสมอยามอยู่ในสนามและยามที่ไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บดูอย่างซีซั่นที่ผ่านมาครับพี่แกลงเล่นไปเพียง9นัดเท่านั้นทั้งที่ซื้อมาตั้งแพงในราคา105ล้านยูโรแต่ทว่าจากการรายงานของมาก้าล่าสุดว่ากันว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจเก็บเดมเบเล่เอาไว้ใช้งานต่อก็เป็นเพราะว่าพวกเขายังเชื่อว่านักเตะคนนี้สามารถกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งได้แน่ๆคนที่ 6 อองตวนกริสมันผลงาน 9 ประตูจาก 35 เกมในลาลิก้าและ 15 ประตูจาก 48 เกมรวมทุกรายการมาทำให้ชื่อของอองตวนโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักเหมือนกันเรื่องฟอร์มการเล่นที่หล่นลงมาเยอะมากจากแอตมาดริดเพราะทำให้บาร์เซโลนานะครับอุตส่าห์จ่ายค่าฉีกสัญญามหาศาลถึง 120 ล้านยูโรแต่ทว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมันไม่ใช่ผลงานที่ใกล้เคียงเลยสักนิดมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมเกิดขึ้นแต่กระนั้นถึงโอกาสที่บาร์เซโลนาตัดสินใจแล้วเรียบร้อยว่าสโมสรจะเก็บกริสมันเอาไว้ใช้งานต่อเขาจะได้รับโอกาสที่ 2 ในการพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นหน้าซึ่งมุมมองของขอบสนามนะครับก็มองว่าถ้าจับกริสมันไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าน่าจะแสดงศักยภาพได้ดีกว่าการไปยืนเป็นปีกซึ่งก็ต้องรอดูว่าโรนัลด์คูมันจะจัดทัพและว่างมากแบบไหนกันแน่ คนสุดท้ายลีโอเนล Messi กัปตันผู้เป็นเสาหลักและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรแห่งนี้เราแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าหากชายคนนี้ไม่อยู่บาร์เซโลนาจะเป็นอย่างไรยิ่งตอนนี้มีกระแสบิว Messi ย้ายทีมหนาหูไม่ว่าจะเป็นกับแมนซิตี้อินเตอร์มิลานเอาจริงๆนะครับหลายๆคนก็เชียร์นะว่าอยากเห็น Messi ย้ายไปโลดแล่นทีมอื่นบ้างณเวลานี้ปี 2020 ก็บอกตรงๆว่ามันมีโอกาสอยู่เหมือนกันหากดูการแสดงอาการของ Messi ณเวลานี้ไหนจะมีปัญหากับบอร์ดบริหารมีหนำซ้ำบาร์ซ่าตอนนี้กำลังอยู่ในยุคตกต่ำไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยอย่างไรก็ต้องรอดูว่า Messi คุยอะไรกับโรนัลด์คูมันแต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับการที่เราจะได้เห็นลีโอเนล Messi ไปจากบาร์เซโลนามันอาจเกิดขึ้นได้ยากเพราะตัวของโจเซฟมาเรียบาโตเมลไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆแน่และที่พีสุดก็คือตอนนี้ Messi มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่700ล้านยูโรนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือถ้าคุณเลือกได้คุณจะเลือกใครและนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ